สบายดีหลวงพระบางนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่หน้า องค์พระราชวังนะครับผม ของหลวงพระบางนะครับนี่ครับผมมองประดิษฐานหลวงพระบางอยู่นี่ ครับแม่นตรงนี้ก็แม่นตลาดมืดครับผม ตลาดมืดครับ ว่ามื้อนี้สิเป็นยังไงครับเบิ่งครับฝนตกนะครับผม ฝนตกหนักเลยนะครับผม นี่ครับผมนักท่องเที่ยวก็ยังมาอยู่ตามปกตินะครับ นะครับ เพิ่นก็ยัง ผมคิดว่าน่าสิขึ้นหลายคนอยู่ นะครับคนไทยมาเที่ยวหลายครับตอนช่วงนี้ นี่ ครับ โอ้มีคือเก่าครับรูปวาดรูปอย่างก็คือเก่าหมด นี่ครับ งานศิลปะ ตรงนี้อย่างพี่เน่
ขึ้นนี่ครับ
อ๋อแม่นแม่นต้องเข้าตรงนี้ครับพี่โอ๊คว่าไง ปิดแล้วครับผมเรียบร้อยแล้ว ปิดแล้ว เดี๋ยวไปส่องดูก็ได้น้อยนึง ปิดแล้วครับ นี่ครับ ประตูปิดเรียบร้อยแล้วครับผม พระราชวังนะครับผมนะครับผม นะเวลาปิดอีหลีก็คือ นี่ครับเรียบร้อยครับ ตอนแรงนะครับเพิ่นก็ปิดสี่โมงแรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้ถ้ามีโอกาสกันจะได้เข้ามาใหม่นะครับ พระราชวังครับครับ
อันนี้คือต้นตลาดนี้
เออเนี่ยได้ทั้งกลุ่มเลยต้า ขอร่มเขียวเข้าไปทั้งกลุ่มเลยเนี่ย
ครับ วันนี้ฝนตกครับผม คักบ่บัดนี้ นี่ครับผมหน้า พระราชวังนะครับผม นะครับ แล้วก็มองนี่ก็มอง ประดิษฐานพระบางนะครับผมอยู่ทางซ้ายขวามือนะครับผม หลวงพระบางบ่เคยรับไหลแล้วครับตอนนี้ ครับ นี่ครับถึงแม้ว่าฝนสิตกเพิ่นก็ยังเอาเต็นท์มากางคือเก่า นะครับเป็นสีสันครับ ถ้าคอยหับต้อนนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้ครับ ฝนกระตกครับตัวนี้ครับเปียกหลาย <laughs> นี่ครับผม มองนี่ก็งามคือเก่าครับผม งามหลาย อ่ากะจังใดกะ คงใส่สิตัดสินใจบ่ขึ้นธาตุภูสีแล้วครับ อยู่ข้างเทิงเนี่ยครับ อันนี้ก็คือมองทางขึ้นนะครับ ผมมาที่นี่นะครับ สามสี่เทื่อแล้วนะครับ ผมประมาณสามสี่เทื่อนะครับ ขึ้นสู่เทื่อ แต่ว่าเทื่อนี้ขอขอบายก่อน <laughs> เพราะว่าฝนก็ตกเนาะฝนตกลินแล้วก็มันก็เดินขึ้นไปลำบาก ที่สำคัญก็คือยามเราขึ้นไปแล้วเราสิบ่ได้เห็นดวงอาทิตย์ตกเด้ครับ เพราะว่าตอนนี้คือฝนตกแล้วก็ฟ้าปิดนะครับ ฟ้าปิดนะครับ ก็เอาเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศข้างล่างกันแล้วกัน นะครับอึมครึมนะครับฟ้าปิด นะประมาณนี้ครับผม แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังบ่เซาเด้ เพิ่นก็ยังเดินทางมาตลอดนะครับเพราะเราได้เดินทางมาแล้วเนาะ นะเทื่อหนึ่งได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ จังไดก็เอาเต็มที่ครับผม ประมาณสามร้อยกว่าขั้นนี่แหละครับผมบันไดขึ้นภูสี ผู้ใดมีโอกาสก็ได้ขึ้นไปกับไปไหว้พระได้ครับผม